ครับสวัสดีครับผมขออนุญาต สวัสดีFC ทุกท่านนะ อันนี้เป็น หอฉันและก็ ศาลาเฉลิมพระเกียรติ ของวัดตันเตี้ย นี่ก็เอาทางด้านหอระฆังด้วยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเขากำลังรีวิวนะครับเขากำลังโฟกัส อันนี้หอฉันนะครับพี่น้อง หอฉันนี่ได้ สร้างกัน2562 เสร็จ2563พี่น้องนะ ที่บ้านพ่อใบนะครับบ้านพ่อใบ นูนทางด้านในก็บ้านพี่แป๊วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมขอไปย่า ไปรีวิวผลงานของแม่เพิ่ม ซึ่งการถูศาลาในนี้ จะผ่านหรือไม่ระหว่างแม่เพิ่มกับนายวินโยกระต่ายทองครับตามไปเลยครับ ตอนต่อไปนะครับก็จะทำการเปิดประตูนะครับ นะนี่ประตูวัดจันเตี้ยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ผลงานของแม่เพิ่มนะครับ ผลงานของแม่เพิ่มนะครับตอนนี้ก็สะอาดดีฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสีมือแม่เพิ่ม ครับครับนี่ตอนนี้ไปเรื่อยๆครับ ไประหว่างในครัวนะครับว่าของจะเป็นระเบียบขนาดไหน นะ นี่กำลังโฟกัสอยู่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับให้เขาโฟกัสก่อนนะมาแล้ว นะเตาแก๊สเป็นระเบียบดี นะเดี๋ยวไปไวเขานะครับ นะคอยดูนะเตาแก๊สเป็นระเบียบดีนะครับ เยี่ยมเลยนะ โดยการจัดของแม่เพิ่มนะครับ นะโดยพร้อมกับแม่เพิ่มและ อาจารย์สยามลำพรมนะเป็นผู้บริหารงานนะครับดำเนินงาน เรื่องดำเนินการการถูศาลานะครับวันนี้คือแม่เพิ่มนะครับ ผลงานของแม่เพิ่มเอี่ยมมากเลยนะครับนะชื่นชมอย่างมากเลย ท่านชมนะ พี่น้อง อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพิ่มด้วยนะพี่น้องนะ อันนี้เป็นระเบียบดีนะครับพี่น้องนะเตาแก๊สจะมีถุงดำเพิ่ม มีถุงดำ นะเห็นไหมถุงดำนี่เชื้อไฟ นะตู้ซักผ้าระเบียบดีนะครับ สะอาดมากเลยครับสะอาดมากเลย นะ เดี๋ยวผมจะเดินรีวิวไปตลอดทางศาลาเลยพี่น้องนะคลิปนี้ ให้กับนี่เขียงเป็นยังไงครับเขียง เห็นเขียงไหมครับเขียงในใต้ เป็นระเบียบดีครับนะ นับว่า ท่านก็นับว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี นะท่านว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ดี ในการผ่านการสอนนักเรียนมาหลายสมัยหลายปีนี่กัน นะโดยเฉพาะอาจารย์สยามนะครับ นะแกก็ ดำเนินการปุ๊บก็ เริ่มถูศาลากันปั๊บเลยนะครับ นะ ครับนี่ต่อไปนะครับไม่มีรอยเท้าเลยนะพี่น้องนะการถูนี่ไม่มีรอยเท้าเลย นะเอี่ยมมากครับเอี่ยมมากนะ เอี่ยมมากเลยครับ นะเอี่ยมเยอะเลยนะนี่ดูเนี่ยที่หัดสง ไม่เป็นไรนะให้การทำความสะอาดผู้หญิงก็ขึ้นได้ไม่เป็นไร นะผู้หญิงก็ขึ้นได้ นะ ผู้หญิงขึ้นได้ นะ ดูนะครับเนี่ยดูที่ท่านผู้ชมดู นะระเบียบไหม เป็นระเบียบไหมวัดเรา นะ ระเบียบไหมวัดเรานะ เดี๋ยวให้จัดอย่างนี้นะครับช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัยให้จัดอย่างนี้แหละ นะตอนนี้ทายกวัดบึงเขามารีวิวอยู่นะทายกวัดบึงเขามารีวิวให้กับที่วัดตันเตี้ย โดยช่องทายกวัดบึงหรือวัดบึงบ้านสวน นะหมู่ที่4ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย มาเดี๋ยวต่อไปรอยต่อไปนะพี่น้องนะ ละ จะมีนิดนึงเนี่ยรอยเท้านิดนึง นะ แต่รอยช่วงผ้าเปียกนะพี่น้องนะไอ้ช่วงผ้าเปียกจะมีได้นิดหนึ่งถ้าอดมีไม่ได้นะ ผลงานของแม่เพิ่มนะครับนะผลงานของแม่เพิ่ม นะผลงานของแม่เพิ่มนะครับการถูศาลาในวันนี้ขอที่ ศาลาการประเรียนของวัดตันเตี้ยนะ บางท่าน FC เขาถามว่าเอ๊ะถูศาลานะมันมีคนเสียชีวิตนะครับ นะการถูศาลาไม่มีงานเนี่ยต้องให้ผู้หญิงถูนะ เพราะว่า พวกยมทูตยมบาลมันแพ้นะครับ นะท่านแพ้นะถ้าผู้ชายถูนะตายกันเพียบเลยนะมันเป็นงั้นนะ เรียกว่าคนสมัยโบราณเขาว่าศาลาเนี่ยมันมีอาถรรพ์ใช่ไหมท่านผู้ชม นะศาลาเนี่ยมีอาถรรพ์นะ มีอาถรรพ์ นะนี่เดี๋ยวได้ให้ดูนะจะให้ดูไปเรื่อยนะ ต่อไปก็ให้ดูรอยที่สามนะรอยที่สามของการถูศาลานะครับนะ เดี๋ยวเราจะส่องไปเรื่อยนะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยเดี๋ยวเดินรีวิวไปเรื่อยครับ เดินรีวิวไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เดินรีวิวไปเรื่อยให้ FC ได้ชมกัน นะ ผลงาน เอา FC ท่านใดนะ ถ้าดูภาพนี้แล้วกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องทายกวัดบึง แล้วก็ให้กำลังใจกับแม่เพิ่มด้วยนะพี่น้องนะ แม่เพิ่มเนี่ยแกเป็นคนขยันแกเป็นกรรมการหลักของวัดตันเตี้ยเรานี่นะพี่น้องนะ แกเป็นคนขยัน แกเป็นคนที่ ขยันมากนะฮะ การถูศาลานี่ผมนี่ ไว้ใจได้เลยนะครับเยี่ยมผ่านมากเลยนะครับผ่าน นะนับว่าผ่าน นะ เราจะเปรียบเทียบกันที่หอฉันนะมันจะคนละเรื่องเลยนะครับพี่น้องนะ เมื่อกี้ผมต้องแก้ใหม่ นะมีคลิปถ่ายด้วยนะมีคลิปอันนี้โรงเย็น นะโรงเย็นซื้อน้องหนึ่ง นะเดี๋ยวตอนนี้ ผมจะรีวิวไปเรื่อยๆนะครับผมจะรีวิวไปเรื่อยๆ ให้กับพี่น้องเราชาว FC ได้ชมกัน นะ ผมก็ อย่าลืมผมก็ กดไลค์กดแชร์ให้กับแม่เพิ่มด้วยแล้วกันนะ เดี๋ยวงวดหน้าก็จะมีการสัมภาษณ์ในการถูศาลานะ แต่ว่าเอี่ยมอย่างไรสะอาดอย่างไรนะเดี๋ยวเรางวดหน้าก็คลิปต่อคลิปหน้านะก็จะมีการ สัมภาษณ์ไปเพิ่มนะจะมีการสัมภาษณ์ นะ ถ้าถ่ายงวดหน้าครั้งหนึ่งก็จะมีการ สัมภาษณ์ นะ นี้เราก็จะรีวิวไปเรื่อยนี่ไปจนถึงนี่นะหน้าห้องเครื่องขยายพี่แป๊วแหละ ไปที่หน้าห้องเครื่องขยายพี่แป๊วแหละ นะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนู่นแหละถึงด้านล่างนะ ถึงด้านล่างด้วยอะไรด้วย นะ ที่ผมเดินตะกุกตะกักเลยใช่ไหมพี่น้องนะ นี่ตู้ลำโพงพี่แป๊วนะ ตู้ลำโพงวัดนันเตี้ยนั่นแหละพี่น้องนะ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานเนี่ยพี่น้องนะในการทำงานก็ดีมากเลยนะ แม่เพิ่มแกเป็นคนขยันแกทำความสะอาดนี่เอี่ยมมากเลย นะ น้องเนนนะ เมื่อกี้นะ ฝุ่นเต็มเลยนะครับแม่เพิ่มทำความสะอาดเสร็จเลยโอ้ย นะก็ขอ วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระศรีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะจงดลบันดาลแล้วก็ ปกป้องคุ้มครอง ให้แม่เพิ่มจงมีอายุวันนะสุขะภาละนิพพานฐานสมบัตินึกสิ่งหนึ่งการใดแล้ว สมมโนมัยความมุ่งมา่ปรารถนาที่ถูกประการเทิน สิ่งทำใดเลิศสิ่งใดประเสริฐมาเกิดมีก็ขอให้ แม่เพิ่มจงมี อายุวันนะสุขะภละ พระพุทธนำชัยชนะมารพวกอิจฉาปองผานจงแพ้ภัยทั้งพระสงฆ์ทรงศีลสนปักกายใกล้ คุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการก็ขอให้ท่านทั้งหลาย วิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเช่นบุญบารมีหลวงพ่อยิ้ม บุญบารมีหลวงพ่อโพจงปกปักรักษา แล้วบุญบารมี หลวงพ่อโตจากวัดบึงนะครับนะปกปักรักษาให้กับแม่เพิ่ม จงมีอายุวรรณะ สุขภาละ แล้วก็อยู่กับลูกกับหลานเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรกับลูกหลานนานๆทีเดียวเนาะ นะก็ขอให้ท่านจะมีอายุวรรณะสุขภาละที่นะแม่เพิ่มจะมี สุขภาพอนามัยที่แข็งแรง ที่ ในการจัดถูศาลาของวัดสันเตี้ยในครั้งนี้ก็ขอให้ท่าน ท่านจะนึกมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติโคกสมบัตินึกสิ่งหนึ่งการใดแล้วจงสำเร็จจงได้เร็จทุกประการนานเทินขออนุโมทนาสาธุนะแม่เพิ่มนะ ตอนนี้ขออนุโมทนา เอี่ยมมากเลยนะครับพี่น้องนะผลงานนี่ผ่านมากผ่านแล้วผ่านแล้ว นะแม่เพิ่มผ่านมากเลยนะ เดี๋ยวก็ รับบุญกุศลเป็นรางวัลนะรับบุญกุศลเป็นรางวัลเลย นะคราวนี้แม่เพิ่มได้บุญใหญ่นะมีบุญมีวาสนา นะ ไม่แน่ก็อาจจะถูกหวยรวยลอตเตอรี่รวยรางวัลก็ได้ไม่แน่นะ การถูศาลานี่ได้บุญมากนะครับ นะFC บางท่านบางคนก็ถามว่าเอ๊ะ เวลาโยถูทำไมคนไม่ตายกันจริงแล้วตอนเตียนวัน ผู้ชายถูไม่ได้นะเวลามีงานนะพี่น้องนะผมขอบอกให้แล้วกัน นะผมขอบอกให้ FC ด้วยแล้วกันนะ ผู้ชายนะห้ามถูศาลานะครับเวลาไม่มีงาน ไอตอนเวลามีงานงานศพงานวัดหรือว่างานทำบุญอะไรเนี่ยเราจะเป็นงานทำบุญสงกรานต์ทำบุญเข้าพรรษาอะไรออกพรรษาอะไรหรือวันพระวันโกนอะไรเนี่ย นั้นไม่เป็นไรนะครับนั้นไม่เป็นไรเอี่ยมไม่เอี่ยมก็ไม่เป็นไร นะแต่เวลามีงานไม่มีงานอะไรเนี่ยนะ ที่เรามาถูไม่ได้ครับนะ ศาลานี่มีอาถรรพ์นะพี่น้องนะ มีอาถรรพ์นะ เป็นอาถรรพ์สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ นะ เพราะว่าทางด้านกลางศาลาเนี่ยครับ มีเสาใดเสาหนึ่งจะคงจะมีหลุมศิลาฤกษ์ นะ คงจะมีเสากลางกับเสาเอกนะพี่น้องนะจะมีศิลาฤกษ์หลุมศิลาฤกษ์ นะ ที่ฝังเขาไว้นะครับ ที่สมัยหลวงพ่อโพเขาฝังเขาไว้ ใช่ไหมนะ พอหลวงพ่อโพเขาฝังไว้เนี่ยเขามีการสวดยัดแต่พี่น้องนะมีการสมัยก่อนนะ พระทั้งหมด คนเก่าเขาเล่าให้ฟังนะพระทั้งหมด199รูปสวดยัด ก่อนที่จะทำการสร้างศาลาหลังนี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวหน้าปูดแจ้งครั้งหนึ่งนะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็หมดเวลา ตามมาเลยครับ มีอะไรบ้าง ด้านนี้ก็ไปเพิ่มนะครับสีมือไม่เพิ่มถูไว้นะ มีสีมือไม่เพิ่มถูไว้ครับ มืดนิดนึงครับพี่น้องนะมืดหน่อยมืดหน่อย นะมืดตึ๊ดเต๋อเลยไม่เห็นเลย นี่แม่เพิ่มถูไว้นะครับ นี่เป็นหิ้งปู่แจ้งนะครับหิ้งปู่แจ้งของวัดตันเตี้ยเรา ปู่แจ้งก็เป็นคณะกรรมการหลักของวัดตันเตี้ยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะพี่น้องนะนี่เป็นปู่ย่าตายาย นะลูกปู่ย่าตายายแม่มีแม่มุกวัชิวงศ์ด้วยนะพี่น้องนะมี ปู่ย่าตายายแม่มุกวัชิวงศ์ ก็แกก็เป็นกรรมการหลักนะพี่น้องนะ แมววิ่งหนีนะ นี่หม้อหุงข้าว หม้อหุงข้าวนะเดี๋ยวเขาจะโฟกัสให้ดู หม้อหุงข้าวกับปังพวก เครื่องใช้ที่ว่า เอายืม ต่อไปนะสำหรับภาพนี้นะ ที่ถ้วยสาม ก็มีธูปอะไรอยู่ในนี้หมดนะครับบริหารงานโดยคุณแม่ลำยวนหลำพรมนะครับนะ คุณแม่ลำยวนหลำพรม นะผมขออนุญาตดึงรูปมาใกล้ๆนะครับ นะดูนะครับ แม่ลำยวนหลำพรมนะครับหรือว่าประยวนนะผู้บริหารงาน นะเป็นกรรมการหลักของวัดตันเตี้ยเราเนี่ยนะพี่น้องนะ ตู้ใส่สิ่งของ นี้ตอน มีรูปนะครับ รูปตอนน้ำท่วมนะดึงมาใกล้ๆเลย รูปตอนน้ำท่วมสมัยก่อน ในน้ำท่วมศาลาวัดตันเตี้ยนะพี่น้องนะ เห็นไหมเจ้ากัดเห็นไหม มี ประยวนเป็นผู้บริหารงานนะครับ เรื่องถ้วยสามเรื่องสิ่งของอะไรต่างๆภายในวัดตันเตี้ยนี่ครับนะประยวนทำหน้าที่ของแกหมดนะ เวลาชาวบ้าน จัดงานจัดอะไรนะครับมายืมสิ่งของเนี่ยครับนะ ผมจะขออนุญาตรีวิวสิ่งของที่เครื่องตรวจน้ำ เป็นสิ่งที่สำคัญนะตู้เครื่องตรวจน้ำ นี่พานตกสำหรับงานบวชพระ นะสำหรับนิพพานเห็นไหม สิ่งของ เขาเรียกว่าจัดการเป็นระเบียบที่ดีเลยครับ อยากจะเห็นทางด้านไหนไหม FC เห็นด้านไหนไหม ขอล็อกกันละไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะ เอาแบบรวดเร็ว มาอีกตู้หนึ่งครับรีวิวตู้หนึ่ง อันนี้เป็น พรมนะครับพรมนะครับพี่น้องนะ ตอนนี้เป็นขันกันเทศ ก็มีพาน มีหมอนมีผ้าห่มนะครับ นะสิ่งของภายในวัดเรานี่มีเยอะนะ ต่อไปจะรีวิวเครื่องอะไรต่างๆนะเดินไป นี่ถาวรวัตถุนี่ทีวีนะครับพี่น้องนะ นะ เนี่ยเครื่องนี้เขาไม่ใช้แล้วทีวีพี่น้องนะ เดี๋ยวนี้เขาใช้ก็ เดี๋ยวนี้สมาร์ททีวีแล้ว นะเขาไม่ใช้แล้วจอแก้วพี่น้องนะ เพราะว่าตันเตี้ยเขาต้องใช้วัดตันเตี้ยเขาใช้โบราณอยู่เขาใช้จอแก้ว นะถ้าพังคราวนี้ก็คงต้อง ต้องพึ่ง FC แล้ว <laughs> เอาจอแบนมาแล้วที่เนี้ยนะ เป็นสมาร์ททีวีมีHDMI นี้เป็นสิ่งของนะครับ นะ นี่ตู้พระธรรมนะครับ ตู้พระธรรม เห็นไหมเห็นไหม ตู้พระธรรม นี่เรียบเบียดดีเนี่ย ขากระปัดเรียบร้อยดี กระเกียงเขาจัดไว้เดียนะสีมือแม่เพิ่มทั้งนั้นเลยพี่น้องนะ โอ้จัดงานดี โอ้ยล้ำแต่เนาะอะไรทำงาน นะ เป็นระเบียบดีเนาะนะนี่ภาษาอีสานนะ ภาษาอีสานเนี่ยถ้าภาษาเหนือแม่จัดดีนะเจ้าวัดตันเตี้ยเราเนี่ย เนี่ย <laughs> อันนี้เป็น โต๊ะหมู่เนี่ยพี่น้องนะ โต๊ะหมู่เขาก็จัดเป็นระเบียบไว้เนี่ย หลวงพ่อเขา มีพระประธานหลายองค์ มีตั้งแต่หลวงพ่อพุทธชินราช องค์จำลองแต่องค์จริงอยู่วัดมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือวัดใหญ่พิษณุโลก นะ แล้วเราก็จะรีวิวไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ วันนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ แม่เพิ่มพร้อมกับคณะ ได้มาในการจัด นะ ได้มาการจัด ในการถูศาลาเพราะว่าเห็นรกเมื่อไรแล้วก็ต้องทำการถู นะตอนนี้เราก็มาจบรีวิวตรงสามเณรน้อย ฝากช่องไว้ด้วยนะครับนะ ทายกวัดบึงนะครับ หรือวัดบึงบ้านสวนหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย นะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กำลังใจกับช่องทายกวัดบึงด้วยนะครับ สวัสดีครับ